เราจับเลยจับเลยมาสักห้าเซนนะครับนะห้าเซน ครับ วิธีของผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับผมก็ไม่ได้ เรียนผมก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับนะผมก็ศึกษาด้วยตัวเองเนาะผมไม่มีครูบาอาจารย์สอนผมเนาะนะ ผมก็จับมาเสร็จปุ๊บ ผมใช้นิ้วก้อยเขี่ยไปลอดลอดใต้ไม้นะครับนะลอดใต้ไม้ตัวนี้ ใช้นิ้วก้อยเขี่ยลอดไป หรือไม่ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับนะนะอย่างงงนะค่อยๆดูตามผมไปอันนี้จะยากหน่อยครับปล่อยเราใช้ตัวเนี้ย ครับชุนที่ เราใส่เชือกไว้นะครับ มาตักเอาเชือกเราใช้ตักวิธีการตักเอานะครับนะเราไม่ใช่สอดร้อยนะครับตักเอาครับผมเขี่ยเชือกไปข้างหน้าผมผมล้วงไปนะครับล้วงแล้วก็ ตักเอานะ เนี่ย ครับอ่ะนี่ตักเอางี้ผมจะทำไงให้น้าเห็นเนาะ พอตักเอามันจะมันจะอาจจะลอดไม้บ้างแล้วน้าเอาออกมานอกไม้เลยนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ น้าดูนะครับนี่ อันนี้ตักขึ้นมาแล้วครับ พอเป็นงี้ครับ น้า แทงแทงตัวชุนเนี่ยครับ ทะลุเชือกที่เราตักเลยครับแทงทะลุไปเลยนะครับแทงทะลุมาเลย ปั๊บมันจะถักละ ครับมันจะถักอย่างนี้นะดูนะครับเห็นไหม พอแทงทะลุเสร็จปั๊บ น้าหย่อนเชือกหย่อนทิ้งไว้เลย แล้วน้ามามาตักเอาด้านล่างอีกหนึ่งที นะ ตัก ด้านล่างหนึ่งทีปั๊บ ผมก็ลอดไม้มาฝั่งนี้น้าจะได้เห็นไหมเป็นอย่างนี้ พอตักขึ้นมาผมแทงทะลุเลย แทงทะลุเสร็จผมปล่อยผมมาตักเอาด้านล่าง นี่ครับแย่ขึ้นมาเห็นไหมมาเห็นไหมแล้วก็มาตักเอาเกาะลงมาตักเอาผมมาลอดไม้ขึ้นมาให้น้าเห็นนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ผมกดไว้ฝั่งหนึ่ง ผมก็จะกดไว้กดไว้เส้นหนึ่งคือเส้นนี้นิ้วโป้งกดไว้ผมก็จะแทงชุนทะลุมาเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นบ่วงผมก็จะแทงลอดอีกหนึ่งที ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมก็จะดึงดึงเข้านะครับนะดึงเข้าว่าดันไม้ไปให้สุดชนเชือกที่เราถักก็ดึงตึงเลยนะครับนะแค่นี้เองครับเสร็จ มันก็จะรัดไม้เราเนี่ยตามันก็จะเป๊ะอย่างนี้ไม้ตัวนี้ก็จะแน่นนะครับเนี่ยไม่มี เราก็จะได้ตาตาที่มันเท่ากันเสมอตามนะก็มาแทงอีกรอบนึงเหมือนน้าวนสองรอบนะครับนะ วนอีกหนึ่งรอบ ปึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมน้าก็ดึงเข้าเลย